สื่อเกาหลีชื่อดัง Sports World รายงานว่าสัญญาของ BLACKPINK กับ YG จะหมดลงในเดือนสิงหาคมปี 2023 นี้ ทำให้เกิดคำถามว่าเกิร์ลกรุ๊ปแถวหน้าที่มีแฟนๆ อยู่ทั่วโลก จะเลือกอยู่ในเอเจนซี่เดิมหรือไม่ ส่งผลให้แฟนๆ แสดงความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการต่อสัญญาของ4สาวโดยหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ที่เป็นบวก อย่างไรก็ตาม Sports World เชื่อว่าโอกาสในการต่อสัญญามีน้อยมาก และวาง 4 เหตุผลหลักที่ BLACKPINK มีแนวโน้มที่จะออกจาก YG 1. การเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ของ YG ในวันที่ 1 มกราคม 2023 YG Entertainment ได้ประกาศว่าเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ของพวกเขาวง Baby Monster จะเดบิวต์ภายในปีนี้ บริษัทได้ปล่อยทีเซอร์และตัวอย่างต่างๆ เพื่อโปรโมท Baby Monster อย่างเต็มที่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ Sports World ชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มที่ BLACKPINK อาจจะไม่ต่อสัญญากับ YG สังเกตได้จากย้อนกลับไปในปี 2016 ซึ่งเป็นปีที่เกิร์ลกรุ๊ป 2NE1 ได้ใกล้หมดสัญญากับ YG ทางค่ายจึงไม่ได้ดำเนินการต่อกับ 2NE1 และเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ในขณะนั้นอย่าง BLACKPINK แทน ในทำนองเดียวกัน ปีนี้เปิดตัว Baby Monster ตกอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่สัญญาของ BLACKPINK หมดลง ดังนั้นจึงอาจเป็นไปได้ว่า YG จะมุ่งเน้นไปที่เกิร์ลกรุ๊ปใหม่วงใหม่แทนในขณะที่ BLACKPINK อาจจะจากไปเช่นเดียวกับ 2NE1 2. ปัจจัยด้านอายุ นอกจากนี้ตลาดไอดอลปัจจุบัน ก็เริ่มอ่อนเยาว์ลงเรื่อยๆ โดยไอดอลรุ่นที่ 4 เปิดตัวตั้งแต่อายุ 13-14 ปี ในขณะเดียวกันอายุเฉลี่ยของ BLACKPINK คือ 26.3 ปี โดยจีซูและเจนนี่ซึ่งเป็นสมาชิกที่มีอายุมากที่สุดและอายุน้อยที่สุด อยู่ที่ 28 และ 26 ปีในตามลำดับ อายุเฉลี่ยของ BLACKPINK สูงกว่าเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นที่ 4 ในปัจจุบันมาก 3. ความสำเร็จส่วนตัวของสมาชิกในวง Sports World ยังรายงานว่า สมาชิก BLACKPINK ทุกคนได้รับการยอมรับจากความนิยมของแต่ละบุคคล งานเดี่ยวที่มั่นคง จีซู เจนนี่ โรเซ่ หรือลิซ่า เป็นผู้ถือสัญญาโฆษณามูลค่าสูงหลายฉบับ รวมถึงแบรนด์เอมบาสเดอร์ระดับโลก ปัจจุบันจีซูและเจนนี่ยังคงทำงานด้านการแสดงอย่างต่อเนื่อง ทำให้พวกเขามีโอกาสมากขึ้นในการทำงานสาขานี้ในอนาคต BLACKPINK ยังสามารถเดินตามเส้นทางของ Big Bang รุ่นพี่ของพวกเขา เส้นทางที่ BLACKPINK สามารถไปต่อได้เป็นเส้นทางเดียวกับที่ Big Bang เคยเดินมาก่อน แม้ว่าอนาคตการต่อสัญญาจะเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่แฟนๆ ยังตั้งตารอการเปิดตัวอัลบั้มที่ไม่เกี่ยวข้องกับ กิจกรรมส่งเสริมการขายจากสมาชิกได้เช่นกัน